สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์บันทึกหน้า 4 ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับวันนี้ก็ตรงกับฉบับประจำวันพฤหัสบดีที่ 1 เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2565 นะครับ วันนี้เขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่า ท.ศักดิ์เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ วันพุธสิ้นเดือนพฤศจิกายน 2565 เนี่ยนะครับ เห็นทีว่าจะต้องบันทึกเอาไว้ในหน้าความเคลื่อนไหวทางการเมืองทีเดียวนะครับเพราะว่าต้องถือว่าเป็นพุทธแต่งตั้งพุทธกฎหมายและพุทธคดีความอย่างยิ่ง เริ่มที่พุทธแต่งตั้งก่อนนะครับเมื่อมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งรัฐมนตรีใหม่ถอดด้าม3คนในรัฐนาวาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถึงแม้ว่าจะเหลือวาระในการทำงานเพียงไม่มากนักก็ตามทีนะครับ ชื่อที่ต้องเรียกเสียงฮือฮาในการปรับครม.คราวนี้เนี่ยคงจะหนีไม่พ้นธนกรวังบุญคงชนะนะครับที่พาสชั้นจากโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และก็ไขก๊อกไปรับหน้าเสื่อเป็นสสของพรรคพลังประชารัฐ ยังไม่ทันเท่าไหร่นะครับก็ได้เก้าอี้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยมาเชยชมซะแล้วนะครับสมแล้วครับที่บอกว่าเป็นลูกรักของบิ๊กตู่นะครับในการทำหน้าที่เป็นองครักษ์พิทักษ์แล้วก็ปกป้องงานนี้ เลยได้โบนัสก้อนโตในช่วงท้ายของรัฐบาลเนี่ยเป็นการตอบแทนนะครับ ส่วนอีกชื่อหนึ่งที่โผล่มาแบบเงียบๆนะครับก็คือชื่อของสุนทรปานแสงทองซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นอดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการนะครับภายใต้สังกัดของเสี่ยเอชนสวัสดิ์อัศวเหมนั่นแหละครับ เรียกว่าส่งลูกน้องคนสนิทเนี่ยมานั่งเก้าอี้แทนเลยนะครับเพื่อเป็นการการันตีว่าในการเลือกตั้งสมัยหน้าเนี่ยกลุ่มปากน้ำ ก็ยังคงอยู่กับไม่ลุงตู่ก็ลุงป้อมนี่แหละครับไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปไหนแล้วครับ บันทึกต่อมาครับส่วนเรื่องพุทธกฎหมายเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ลงมติเป็นที่เรียบร้อยโรงเรียนหารด้วยร้อยในร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วนะครับว่าไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญ งานนี้ก็เลยทำให้โต้โผพรรคเล็ก ในการคัดง้างอย่างนายแพทย์ระวีมาศฉมาดลหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่เนี่ยยอมรับ โดยดุษฎีนะครับว่าสงครามจบแล้วครับเริ่มนับศพทหารได้เลยซึ่งก็คงไม่ใช่พรรคเดียวนะครับที่จะต้องนับศพกันแต่ว่าบรรดาพรรคปัดเศษทั้งหลายที่ได้เก้าอี้มาในยุคนี้ก็คงต้องนับด้วยนะครับและเชื่อว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยบรรดาพรรคตระกูลไทยทั้งหลายเนี่ย คงจะเริ่มหาช่องทางเหมือนกับที่กรจาติกวณิชจากพรรคกล้าขนทีมย้ายไปอยู่ใต้ชายคาของพรรคชาติพัฒนากล้าแล้วทำเป็นตัวอย่างนำร่องไปแล้วนะครับ บันทึกต่อมาครับนอกจากกฎหมายลูกแล้วเนี่ยนะครับพุทธกฎหมายโดยเฉพาะการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าด้วยการปลดล็อกท้องถิ่นที่ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าเนี่ยเขานำรายชื่อประชาชน จำนวนทั้งหมด 76,591 คนเป็นผู้เสนอก็ได้เลิกพิจารณาแล้วนะครับ ซึ่งก็คงได้แต่มึนแล้วก็งงไปไก่ตาแตกอยู่นั่นแหละครับว่าคนที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง10 ปีทั้งธนาธรและปิยบุตรแสงกนกกุลเนี่ยเคลื่อนไหวแบบนี้เขาจะเรียกว่าเป็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองหรือเปล่าครับ หรือคำว่าตัดสิทธิ์เนี่ยมันมีความหมายแคบแค่การไม่ต้องไปใช้สิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์ไปหย่อนบัตรเลือกตั้งเท่านั้น ถ้าเป็นอย่างนี้จริงเนี่ยนะครับไอ้คำพูดที่ปิยบุตรเคยโวยวายเอาไว้นะครับ บันทึกต่อมาครับแล้วก็มาถึงคำว่าพุทธคดีความนะครับซึ่งคงจะต้องเริ่มกันที่พ่อฟ้านั่นแหละครับ เพราะมาดูเหมือนวันนี้ในทีมอัยการสูงสุดจัดเป็นแพ็กเกจใหญ่ส่งท้ายปีในการแถลงทีเดียวนะครับธนาธรมีทั้งโชคดีและก็โชคร้ายคือในส่วนของโชคดีเนี่ยคืออัยการสูงสุด ชี้ขาดว่าไม่ฟ้องในปมถือหุ้นสื่อนะครับโดยให้เหตุผลว่าพยานหลักฐานยังมีน้ำหนักไม่เพียงพอ แต่ที่ขำไม่ออกก็คือธรัมชารีจันทร์ซึ่งเป็นโฆษกของ สำนักงานอัยการสูงสุดแล้วก็เป็นผู้แถลงเนี่ยพยายามจะตอกย้ำนะครับว่า เป็นการพิจารณากฎหมายคนละฉบับกับศาลรัฐธรรมนูญที่ตัดสิทธิธนาธรในการลงสมัครสสปาร์ตี้ลิสต์นะครับ แหมงานนี้เนี่ย อาจจะมีคนหัวใสข้องใจอัยการขึ้นมาก็ได้นะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ผูกพันกับทุกองค์กรนะครับซึ่งอัยการก็เป็นองค์กรหนึ่งในนั้นไม่ใช่หรอครับ ส่วนข่าวร้ายของพ่อฟ้านั้นไม่ได้มาเดี่ยวครับแต่ว่ามาเป็นแก๊ง3คนเลยเมื่ออัยการสูงสุดชี้ขาดฟ้องธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ฟ้องปิยบุตรแสงกนกกุลและก็ฟ้องพันนิกาวานิชในความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา116ซึ่งธนาธร ได้กล่าวถึงคดีทั้งสองคดีตามสไตล์ของพระเอกที่ถูกรังแกนั่นแหละครับธนาธรบอกว่าในคดีถือหุ้นสื่อเนี่ยก็ต้องขอบคุณอัยการที่ให้ความเป็นธรรมส่วนคดีมาตรา116ถูกผู้ที่มีอำนาจพยายามจะทำทุกวิถีทางเพื่อจะหยุดยั้งเราปะโธ่ ไม่เคยโทษตัวเองเลยนะพ่อคุณ ที่สำคัญเนี่ยนะครับถ้าเป็นทองแท้เนี่ยเขาก็ย่อมไม่กลัวไฟนะครับ ที่สำคัญบ้านนี้เมืองนี้มีพระสยามเทวาธิราชคอยปกปักรักษาอยู่ใครที่คิดร้ายทำลายบ้านเมืองเนี่ย เดี๋ยวก็ได้รู้ได้เห็นแล้วครับว่าจะไม่มีแผ่นดินที่อยู่ซึ่งมีตัวอย่างมาเยอะแล้วนะครับไม่ต้องมาโอดโอยแล้วครับ บันทึกต่อมาครับทิ้งท้ายด้วยพุทธกฎหมายอย่างที่ทำตัวหน้ายกนิ้วโป้งให้นะครับจะมีใครนะครับปารีณาไกรคุปต์อดีตสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐซึ่งถูกศาลขอนแก่นนี้ตัดสินในคดีหมิ่นประมาทอรรถพลบัวพัฒน์หรือว่าครูใหญ่ซึ่งเป็นแกนนำกลุ่มขอนแก่นพอกันที ศาลตัดสินจำคุก16เดือนแล้วก็ให้รอลงอาญา2ปีปรับอีก 80,000 บาทพร้อมกับให้จ่ายสินไหมทดแทน 100,000 บาทนะครับซึ่งน้องเอก็ไม่พูดหรือว่าติติงคร่ำครวญเหมือนกับผู้ชายอกสามศอกอย่างธนาธรเลยนะครับ